โบสถ์น้อยของบาทหลวงเคมเบล อยู่ตรงคณะละคร คณะตัวตลก
กูอยู่กับคอเด็ด
เย็ดแม่กูลืมเปลี่ยนตัว
เอาตัวอะไรมาลอรี่อ่ะ
เออ
เล่นเถอะ
ไม่แต่แต่มีเดทฮาร์ด
ตาดำปะเนี่ย
มีเดทฮาร์ดไม่เซตเซตเดียวกับ
เนิร์ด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 
เซตเดียวกับเฟิงหมินอะ
เออเออ เพื่อนมี perk เดอะไว
มีแมวนะ มีแมว
ตรงเครื่องปั่นอะมันมาแล้วนะ
เออรู้แล้ว
มันบิงไปแล้ว
น่าจะเจอกูอะ ไม่งั้นก็เจอคอเด็ดอีกตัวหนึ่งเออ
มันอยู่ตรงเครื่อง อยู่ตรงเครื่อง
อยู่ที่เครื่อง
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
กระทืบเครื่อง กระทืบเครื่อง กระทืบเครื่อง
อืมอืม เจอเพื่อนแหละ
ตามไปแล้ว
เพราะว่าเพื่อนวิ่ง เนียนผมเนียนเนียนจริง
สะกิดเครื่องแล้วสะกิดเครื่องแล้ว ใจเย็น เมื่อกี้แมวขึ้นพัด
มันกลับไปมันกลับไป
อยู่กับเพื่อนแล้ว สามแมงมุมกระดิก มามามาพัดแล้ว
อยู่ในเม็ดอยู่ในเม็ดเม็ดยาวเม็ดยาวลองวอ เพื่อนฉีกไปแล้วเพื่อนฉีกไปบ้านใหญ่แล้ว ต่อได้ต่อได้
กูอยากจุกว่ะ
ไปดิ
กูไม่ชอบเลยจุกเนิร์ดอะ
<laughs>
มันสนุกนะเว้ยมันสนุกกว่าจุกตัวไล่
แมวขึ้น
หา
เซนทันทัน มาจากทางเดิมมาจากทางเดิมบิงบิงบิง
เหมือนเจอพัดนะ
ใช่
น่าจะเห็นรอย
น่าจะโนวันนะ แค่ด้วย ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยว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 
ปั่นกับเพื่อนอยู่ ปั่นกับเพื่อนอยู่
โอเคทำได้ทำได้มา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 
มึงกูขอทางหน่อยกูขอทางหน่อย กูขอทางหน่อย
อื้อหือ
ขอทางหน่อย
ไม่เกี่ยวระยะบิงเนิร์ดมันพอดี
กูขอทางหน่อยกูจะให้พวกมึงหลบไปก่อนเพราะว่ามึงจะได้ไม่ต้องกระทืบเครื่อง
ไม่กูเมื่อกี้กูไป กูไปบังหลังมันด้วย แต่ว่ามันไม่สนใจมันแบบรักเดียวใจเดียว
กูเดินหาไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
อืม
เหมือนมีบาร์บีคิวนะ แมวเด้ง
นี่
อยู่กับเพื่อน
อาร์ตไปช่วยไป
ใจเย็นใจเย็นมันอยู่หลังหุบ มันมันมันเจออะ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เล่นเนิร์ดมึงยืนเฝ้ากูปะเนี่ย
น่าจะเป็น
มึง
เปิดตู้เปิดตู้
เป็นเบบี้เนิร์ด
ช่วยกูลงมาหน่อยกูแทงหลัง
อาร์ตช่วยอาร์ต
ช่วยไม่ได้มันอยู่ตรงนี้
โอ้
ก่อนกูจะตกเฟส
อ๋อกูนึกว่ามันไล่คอเด็ดอยู่
มันอยู่บนโบสถ์
คอเด็ดมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยมันวิ่งไปแล้วอะ
ช่วยเลยช่วยเลย
มาช่วยเอง
ช่วยเลยช่วยเลย
มันอยู่บนโบสถ์นะ
อ่า
กลับมาเห็นไหม
ผมสามารถแทงให้คุณได้สองสามที ไป ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยฮัลโหล ไม่สนใจกูเลย รักเดียวใจเดียวจัดอะ
เครื่องเกือบหมด
ยากหน่อยยากหน่อย
ยากหน่อยยากหน่อย บิงนะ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 ขึ้นนะขึ้นนะเออเอาบิงติดบิงติด
เอา
ไม่สนใจกูเลย ลงไปแล้ว
กล้าปั่นไฟเธอถ้ามันไม่สนใจอ่ะ
ก็เผื่อจะมาแทงให้เพื่อนได้เว้ย
นี่มาเครื่องเดิมเหรอ
ได้ทั้งวัน
เออถ้าเพื่อนบอกอย่างนั้นเราไปปั่นไฟดีกว่า
ผมปั่นอยู่เสมอ ตรงเครื่องตรงฮุกอะ
หลุดแล้ว
เขาบอกไม่ไหวว่ะลอรี่ว่ะโห หัวหมุนว่ะ ก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันไล่ใครอยู่เนี่ย
ให้กูอยู่
เออก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ คุณเอาอีกแล้วนะตั้งแต่แบบขวานเป็นปืนแล้วนะ
ผมหลุดแล้วอ่ะผมหลุดแล้วอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาสิข้างหลังเนินอ้าว มามาหากูมาหากู เฮ้ยเฮ้ยผิดด้านมึงอะไอ้เนิร์ด เนิร์ด แบมือเร็ว
กูให้
เนิร์ดไม่แบมือ
ให้เสียง กูให้เสียงรถม้ากบดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยถ้าถ้าใครไม่โดนไล่วิ่งฉีกมา
เฮ้ยมันเห็น เฮ้ยมันเห็น
เต็ดเต็ด
แม่งมันไม่บิงด้วยมันเดินตี ช่วยด้วยครับเขาไม่สนใจผมแล้วฮิวหน่อยครับ
จริงปะเนี่ย แมวดุ้งอ่ะ แมวดุ้ง
มึงเห็นปะน่ะ
ไอ้กล้ามารถม้ามารถม้าหน่อย
มึงเห็นปะน่ะ
กูอยู่กูอยู่รถม้าเพื่อน
และ ผมมาเนียนเน่เน่ดูดูดู
กูกูอยู่อาร์ตกูอยู่กับอาร์ต
กูฮิวจะเสร็จแล้วมาช่วยหน่อยดิ
โอ้โหเนียน เนียนได้ยังไง
น้องเขาไม่สนใจ หุ้ย โอ
ยังไง้ซิ
ไม้เป็นสิบเมตร
ไม้หรือมีด
ไอไอมีดมันอะ ไอเลื่อยมันอะ จริงๆเมื่อกี้ไม่ควรโดนอะ ชอบโดนปลายมีดอะ
ตัวนี้มันโซนนะตัวเนี้ยว่า
เอาเหอะ ดึงดึงมาเหอะมีแทงหลัง
อ่าคุณพูดเองนะ
เออมันหายไปแล้ว
แค่แค่ไปกี่
รู้ด
เฮ้ยีมันบักว่ะ
แค่ไปกี่โทเทมละ
หนึ่งหนึ่ง
ไออาร์ตแค่ไปหนึ่งป่ะ
ไม่ได้แคะเลย
แค่อีกหนึ่ง
อยู่กูบ้านใหญ่
ปั่นอยู่เครื่องบ้านเล็ก
ปั่นอยู่เครื่องตรงหลังโบสถ์
อยู่กูบ้านใหญ่
ข้างโบสถ์อะเครื่องข้างโบสถ์ตรง ตรงแถวแถวละครสัตว์
กูวิ่งมั่วเลยกูวิ่งมั่วเลย
ปั่นกับคอเด็ดอยู่
มีทางหลังมีทางหลัง
อุ้มแล้วน่ะไม่อุ้มด้วย
อุ้มยังไงก็อุ้ม อ้าวไม่อุ้มว่ะมันได้ยินเสียงว่ะ
นี่ไง
งั้นเดี๋ยวลุกเอง เล่นไปก่อน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่คอเด็กคอเด็กกำลังไปช่วยไม่ต้องลุก
โคตรไกลอ่ะ กูลุกเองดีกว่ามันมาแล้ว
คอเด็กถึงแล้ว
ถึงปลาย เออ เสียหมด
นิวให้ผมหน่อย เอาเสร็จแล้วเหรอ
นี้มันเฝ้ากูตายแน่นอน
โทเทมมันแค่กันไปกี่คนละกี่โทเทม
กูหนึ่ง
ครับแต่
หลังเนินจะมีหนึ่งอัน เนินตรงบ้านเล็กอะ
อยู่กับมือมาอาร์ตไปเปิดประตู
มันไม่อยู่กับกูแล้วนะ
โอเคโอเค
ไม่รู้มันเดินโซนเปล่าแต่กูมองไม่เห็นนะ
เหมือนมันมาเอ๊ะมันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินมันเจอมันเจอ
โนวันจริง ด้วย
no one no one ผมแค่มาลองของให้เฉย
อืม มีแทงหลังนะ
ไม่ต้องดูไหมเก็บเก็บไว้ได้ฮาร์ดไหมมันโนวัน
เก็บไว้ได้ฮาร์ดคืออะไรวะ
ๆเก็บไว้ใช้ได้ฮาร์ดไงเดดฮาร์ดอะ
กูไม่มีกูไม่มีเดทฮาร์ด
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
แต่มันก็ตีทีเดียวล้มทีเดียวเพราะฉะนั้นปล่อยมันไปกูมีโฮป
ไม่รู้จะช่วย
หาโทเทมก่อนไหม
ดึงนะ
อืม
โอ้
ต้องไปเปิดประตูคน อยู่เลยปะล่ะไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องเฮี้ยวมันโนวันนี่
มีเดดฮาร์ด
เดี๋ยวจะวิ่งไปดูให้นะ
เฮ้ยหลุมหลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่
ก็ไม่มีกุญแจ
เป่งเศร้า ขึ้นเนิน
เอาดวงที่ดีเปิดปะล่ะ เปิดกล่องอยู่เผื่อได้กุญแจ
ไปประตู
ใช่ไปประตู
ได้กล่องพยาบาล เปิดประตูอยู่บ้านเล็ก
โอ้มันมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้า ต้องหาโทเทมก่อนถ้าจะช่วย พัดมาดีกว่าออกดีกว่าพัด
กูเปิดเลยนะ
อย่าช่วยเลยเสี่ยง
เอ้ยมันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินมันมามันมา
มันมันเป็น Nurse เปิดเลยเปิดประตูเลยทั้งนั้นนะเปิดประตูออกเลย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้มันมา โอ้ย หน้ามืดไปก่อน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 ช่วยเปิดทีช่วยเปิดทีช่วยเปิดที
ช่วยเพื่อนละ
มามา มากำลังไปเปิด
เฮ้ยมันไปประตู
Dead Hard แล้วว่า
มีโทเทมมีอะไรเอ๊ะเจอโทเทมเจออะไรปะเออเดี๋ยวกูเปิดให้ก่อน
ก่อนนะเปิดประตูก่อน มีแทงหลังอยู่อ่ะมี Dead Hard แทงหลัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ดึง
ขอกูดีๆก่อนดิ
บอกบล็อกให้
ขอกูดีๆก่อนดิ
ดึง ออกไปเลย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้ แทงหลังให้โดนแล้วกัน มันอุ้มยังอ่ะกูจะได้ไป
อืม ยัง
ไปฉายแบบความสำเร็จ เป็นผู้ชมเร็ว รัดเลียดรัดเลียด โอเคเนี่ยคานต้องคานออกอย่างเงี้ยมันถึงจะอุ้ม
ใช่
มันก็ปล่อยอาคารออกไป โอเคไป
เออ
ก็เกินไปเยอะอยู่นะ
ขวดเอ้ย
<laughs> ก็ก็เกินไปเยอะอยู่นะ
อืม ผมก็เศร้าจริง
กูละอุตส่าห์
อันอันนี้โทษใครไม่ได้นะครับ
<laughs>
ๆอืม ผมระเบื่อกับ perk แทงหลังจริง
วิ่งไปเลยกลัวอะไร
ๆอุตส่าห์ตั้งใจกด
ไอ้เหี้ยคะแนนมึงกับคะแนนคอเด็ดนี่ไม่ต่างกันเลย ที่คอเด็ดมันทำอะไรบ้างในวันวันหนึ่ง
โอ้โหสองคูณสี่อะครับปั่นแต่ไฟอะครับ
ผมผมจุ๊กอย่างเดียวครับ